วิธีตรวจสอบสิทธิเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ปีการผลิต 2568/2569 ผ่านแอป Farmbook โครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี และส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะสมกับศักยภาพพื้นที่ ปีการผลิต 2568/69 โดยให้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นไม่เกิน 10,000 บาท ซึ่งสามารถตรวจสอบสิทธิเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ปีการผลิต 2568/69 ผ่านแอป Farmbook มาดูคลิปวิธีตรวจสอบสิทธิเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ปีการผลิต 2568/69 ผ่านแอป Farmbook ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีตรวจสอบสิทธิเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ปีการผลิต 2568/69 ผ่านแอป Farmbook เริ่มต้นให้เปิดแอป Farmbook จากนั้นคลิกเมนูติดตามสิทธิ์ คลิกที่เมนูโครงการมาตรการปี 2568/2569 แปลงที่เข้าร่วมโครงการได้ สถานะจะขึ้นตรวจสอบแปลงเข้าร่วม สามารถเลือกเพื่อตรวจสอบสถานะการดำเนินโครงการได้ ส่วนแปลงที่เข้าร่วมโครงการไม่ได้ สถานะจะขึ้นไม่พบข้อมูลการเข้าร่วม และไม่สามารถเลือกเพื่อตรวจสอบสถานะการดำเนินโครงการได้ คลิกเพื่อตรวจสอบโครงการข้าวนาปรังปี 2568 คลิกเพื่อตรวจสอบโครงการข้าวนาปี ปีการผลิต 2568/69 โครงการข้าวนาปรัง 2568 หรือโครงการข้าวนาปี 2568/69 ขึ้นสถานะเป็นส่งธกสวันเดือนปี 2568 คือกรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งข้อมูลให้ทางธกสแล้ว รอทางธกสดำเนินการโอนเงินต่อไป กรณีเรากดติดตามสิทธิ์แล้วแถบสถานะเป็นสีดำ ขึ้นข้อความไม่พบข้อมูลการเข้าร่วม หรือไม่พบข้อมูลการเข้าร่วมโครงการหรือรอส่งธกส สาเหตุเกิดจาก ไม่ได้ขึ้นทะเบียนหรือขึ้นทะเบียนในช่วงเวลาที่ไม่ตรงกับเงื่อนไขของโครงการ แปลงที่ขึ้นทะเบียนเป็นสถานะอื่น เช่น รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ จัดชุดไม่ผ่าน รอส่งข้อมูลให้ธกสในรอบถัดไป แปลงที่จะสามารถเข้าร่วมโครงการได้ ในหน้าติดตามผลสถานะต้องเป็นผ่าน เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีตรวจสอบสิทธิเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ปีการผลิต 2568/2569 ผ่านแอป Farmbook เงื่อนไขการสนับสนุนโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 2568/69 ให้เงินช่วยเหลือชาวนาครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาท เกษตรกรที่ทำการเพาะปลูกมากกว่า 10 ไร่ จะได้สิทธิ์สูงสุด 10 ไร่ เช่นนายก เพาะปลูก 17 ไร่ จะได้รับการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเพียง 10 ไร่ แผนการตัดและส่งข้อมูลให้ธกส เดือนสิงหาคม 2568 ครั้งที่ 1 วันที่ตัดข้อมูลวันที่ 26 สิงหาคม วันที่ส่งข้อมูลวันที่ 29 สิงหาคม เดือนกันยายน 2568 ครั้งที่ 1 วันที่ตัดข้อมูลวันที่ 12 กันยายน วันที่ส่งข้อมูลวันที่ 15 กันยายน ครั้งที่ 2 วันที่ตัดข้อมูลวันที่ 26 กันยายน วันที่ส่งข้อมูลวันที่ 29 กันยายน เดือนตุลาคม 2568 ครั้งที่ 1 วันที่ตัดข้อมูลวันที่ 10 ตุลาคม วันที่ส่งข้อมูลวันที่ 14 ตุลาคม ครั้งที่ 2 วันที่ตัดข้อมูลวันที่ 24 ตุลาคม วันที่ส่งข้อมูลวันที่ 27 ตุลาคม เดือนพฤศจิกายน 2568 ครั้งที่ 1 วันที่ตัดข้อมูล วันที่ 7 พฤศจิกายน วันที่ส่งข้อมูลวันที่ 10 พฤศจิกายน ครั้งที่ 2 วันที่ตัดข้อมูลวันที่ 21 พฤศจิกายน วันที่ส่งข้อมูลวันที่ 24 พฤศจิกายน เดือนธันวาคม 2568 ครั้งที่ 1 วันที่ตัดข้อมูลวันที่ 5 ธันวาคม วันที่ส่งข้อมูลวันที่ 8 ธันวาคม ครั้งที่ 2 วันที่ตัดข้อมูลวันที่ 26 ธันวาคม วันที่ส่งข้อมูลวันที่ 29 ธันวาคม ช่วงเวลาเพาะปลูกที่ร่วมโครงการได้ เป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 2568/69 รอบที่ 1 ทุกภาค เริ่มปลูกวันที่ 1 เมษายน 2568 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ภาคใต้เริ่มปลูกวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2569 โดยจะต้องแจ้งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตร หลังการเพาะปลูกแล้ว 15-60 วัน วิธีการรักษาสิทธิ์หรือตรวจสอบความสมบูรณ์ ลงชื่อในแบบติดประกาศและหรือเข้าร่วมและลงชื่อในการประชาคม หากไม่ลงลายมือชื่อข้อมูลจะไม่ถูกส่งเข้าร่วมโครงการ หากแจ้งข้อมูลเป็นเท็จจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 137 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 267 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อแนะนำ ขอให้เกษตรกรหลีกเลี่ยงการให้ข้อมูลส่วนตัวกับบุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้อง และโปรดมั่นใจว่าไม่มีการตัดสิทธิ์โดยไม่เป็นธรรม กรมส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบราชการทุกประการ เพื่อรักษาความเป็นธรรม โปร่งใส และตรวจสอบได้ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ